แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่น ห้า รอง หก ครับผม ตัวเน้น ห้าเก้า กับ หกเจ็ด นะครับ เด่น ห้า รอง หก เน้น ห้าเก้า กับ หกเจ็ด รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนนะครับผม รบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผมสำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผมก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบครับผม เพียงแค่เท่านี้ก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่อีกหนึ่งทางแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวสตาร์ครับผม คลิปแนวทางลาวสตาร์นะครับผมประจำวันที่ สิบเก้า ครับผม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สำหรับแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น ห้า ครับผม เด่น ห้า รองเป็น หก นะครับ เด่น ห้า รอง หก ครับผม เด่น สาม ตัวครับผม เด่น สาม ตัววันนี้ หนึ่ง ห้า เก้า ครับผม ส่วนรอง สาม ตัววันนี้ครับผม สาม หก เจ็ด ครับ ต่อไปนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น สอง ตัวเด่นครับผม สอง ตัวรองแล้วก็ สอง ตัวกันนะครับผม เราก็จะเอา หนึ่ง ห้า เก้า ครับผม สาม ตัวเด่นครับ แล้วก็ สาม หก เจ็ด ครับผม สาม ตัวรองนะครับผมมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น สอง ตัวเด่น สอง ตัวรองแล้วก็ สอง ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นห้าครับผมเด่นห้าเด่นสามตัวหนึ่ง ห้า เก้านะครับก็จะตัดสองตัวเด่นได้ห้า หนึ่งครับผม เด่นห้ารองหกนะครับเด่นห้ารองหกครับผม เด่นรองรวมกันห้า หกครับผม สุดท้ายเลยห้า เก้าครับผม ส่วนรองครับผมรองหกนะครับรองสามตัวสาม หก เจ็ดครับผม ก็จะตัดสองตัวรองได้หก สามครับผม หก สามแล้วก็หก เจ็ดนะครับผมหก สามกับหก เจ็ดครับ ต่อไปเป็นตัวกันครับผมตัวกันจากชุดเด่นนะครับผมตัวกันจากชุดเด่นก็จะเป็นหนึ่ง เก้าครับผม แล้วก็จะมีตัวกันจากชุดรองครับผม สาม เจ็ดครับ วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้ได้เด่นห้ารองหกครับผม เด่นสามตัวหนึ่ง ห้า เก้ารองสามตัวสาม หก เจ็ดครับผม เด่นห้ารองหกนะครับเด่นสามตัวหนึ่ง ห้า เก้ารองสามตัวสาม หก เจ็ดครับผม เด่นสองตัวนะครับผมเด่นสองตัวห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า เก้า รองสองตัวหก สาม หก เจ็ดตัวกันเป็นหนึ่ง เก้ากับสาม เจ็ดครับผม เด่นสองตัวครับผม ห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า เก้า รองสองตัวหก สาม หก เจ็ดตัวกันเป็นหนึ่ง เก้ากับสาม เจ็ดครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นห้ารองหกนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นห้ารองหกก่อนนำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ห้า เก้าครับผม ห้า เก้ากับหก เจ็ดนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม ห้า เก้ากับหก เจ็ดนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม เพราะอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ